สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยกับสาระดีๆนำมาฝากกันเป็นประจำครับวันนี้ทุกท่านอยู่กับผมกิติเหล็กชัยรับหน้าที่รายงานข่าวนำเสนอข่าวดังต่อไปนี้ เทศบาลเมืองลพบุรีจัดกิจกรรมแบ่งปันสุขเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยมีการแจกข้าวกล่องน้ำดื่มให้กับประชาชนในพื้นที่เพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ครับ ที่ด้านหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรีนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ยังเดินหน้าช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ที่กำลังประสบปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้นำคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการซึ่งประกอบด้วยนายสมชัยอินปุระรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีนายอนุสรณ์อัศวสงครามรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีนายสันทนะบัวชาติรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายสุรโชติโชคชัยประธานสภาเทศบาลเมืองลพบุรีนายมนตรีเสียงหลิวรองประธานสภาเทศบาลเมืองลพบุรีร่วมกิจกรรมแบ่งปันสุขช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาโควิด -19 ที่เทศบาลเมืองลพบุรีจัดขึ้นโดยมีการนำข้าวกล่องปรุงสุกน้ำดื่มนมและขนมสำหรับเด็กมาแจกให้กับประชาชนในพื้นที่ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี โดยเมนูในแต่ละวันจะสลับเปลี่ยนไปเรื่อยๆมาแจกให้แก่ประชาชนโดยมีเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองลพบุรีคอยจัดแถวประชาชนที่มารับแจกข้าวกล่องให้เว้นระยะห่างมีจุดตรวจวัดอุณหภูมิใช้เจลล้างมือสวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันเชื้อโควิด -19 ตามมาตรการป้องกันด้านสาธารณสุข โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวว่าการดำเนินกิจกรรมแบ่งปันสุขช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาโควิด -19 ในครั้งนี้ โดยได้จัดข้าวกล่องปรุงสุก น้ำดื่มนมและขนมสำหรับเด็กมาแจกให้กับประชาชนเพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนที่กำลังประสบปัญหาของการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยจะดำเนินการเป็นระยะเวลา 1 เดือนหรือมากกว่านั้นตามความต้องการของประชาชน พร้อมเตรียมนำสิ่งของต่างๆทั้งเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นเช่นแอลกอฮอล์ หน้ากากอนามัยขนมและอื่นๆมาแจกให้แก่ประชาชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเพื่อคืนความสุขให้แก่ประชาชนในพื้นที่ที่กำลังประสบปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด -19 อยู่ในขณะนี้ โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี กล่าวต่อว่ากิจกรรมแบ่งปันสุขนี้ทางตนพร้อมคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรีได้เคยจัดมาแล้ว1ครั้งในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในรอบที่ 1 และรอบที่ 2 โดยได้ช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนได้เป็นอย่างดี และในการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในรอบที่ 3 นี้ถือว่าส่งผลกระทบเป็นวงกว้างจึงเล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของประชาชน บางคนที่ต้องหยุดงานขาดรายได้จึงจัดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้น ซึ่งได้มีการแจกข้าวกล่องปรุงสุกใหม่โดยสิ่งสำคัญคือเน้นเรื่องความปลอดภัย การสวมหน้ากากอนามัยโดยทุกคนที่มารับ ต้องวัดไข้ทุกคนและเมื่อรับแล้วทุกคนต้องรีบกลับบ้านในทันที ตลอดมาเทศบาลเมืองลพบุรีไม่เคยทอดทิ้งประชาชนในพื้นที่ที่รับผิดชอบซึ่งเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ทั้งนี้ชาวบ้านต่างขอบคุณคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีที่จัดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้น ซึ่งสามารถช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายได้มากพร้อมอยากให้จัดอย่างนี้ไปนานหรือจนกว่าสถานการณ์โควิด -19 จะดีขึ้น นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวปิดท้ายว่าโดยการดำเนินการดังกล่าวจะดำเนินการไปเป็นระยะเวลา1เดือนในช่วงเวลา 11:30 น.ในวันราชการทั้งนี้เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชน ที่ว่างงานของแรงงานและคนหาเช้ากินค่ำในพื้นที่ซึ่งได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 และจะพากันผ่านภาวะวิกฤตนี้ไปได้ รวมทั้งช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนได้ไม่มากก็น้อยโดยผู้ที่จะมารับจะต้องสวมหน้ากากอนามัยล้างมือและเว้นระยะห่างครับ ครับท่านผู้ชมครับและช่วงต่อไปนะครับจะนำทุกท่านนะครับไปชม ช่วงสีสันท้ายข่าวซึ่งจะมาพร้อมกับการเก็บตกเล็กๆน้อยๆรวมถึงความสนุกสนานที่เกิดขึ้นจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้นะครับช่วงสีสันท้ายข่าวจะนำทุกท่านไปชมหนึ่งในมาตรการสำคัญในการป้องกันตนเองจากโควิด-19 นั่นก็คือการสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาเมื่ออยู่นอกบ้าน หากว่าท่านใดที่ไม่สวมหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่นอกบ้านนะครับ จะต้องเสียค่าปรับสูงสุดถึง 20,000 บาท ถ้ารู้อย่างนี้แล้วนะครับเน้นย้ำนะครับว่าทุกท่านต้องสวมหน้ากากอนามัยให้ดูตัวอย่างของพี่เดอะฮักยักษ์เขียวเป็นตัวอย่างเลยนะครับว่าถึงแม้ว่าร่างกายจะกำยำแข็งแรงแต่เพียงใดก็ยังต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยครับ ทุกวันนี้จะเห็นว่าทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยเมื่อออกจากบ้านนะครับถ้าหากไม่สวมหน้ากากอนามัยจะมีโทษถูกปรับสูงสุดถึง 20,000 บาท เพราะเชื่อกันว่าการสวมหน้ากากอนามัยจะช่วยป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด-19 ได้เป็นอย่างดี และจังหวัดต่างๆจึงออกมาตรการให้ทุกคนสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งนะครับและตลอดเวลาเมื่ออยู่นอกเคหสถานหรือเมื่อเข้าไปในสถานที่สาธารณะ หากผู้ใดฝ่าฝืนจะมีโทษปรับไม่เกิน 20,000 บาทรวมถึงจังหวัดลพบุรีก็ได้มีมาตรการดังกล่าวเช่นกันครับ โดยเทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีก็ขานรับนโยบายดังกล่าวได้กำหนดให้ทุกคนที่มาติดต่อราชการต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ยังรวมถึงตุ๊กตาตัวการ์ตูนเดอะฮักยักษ์เขียวตัวใหญ่ที่ตั้งอยู่หน้าทางเข้าสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี ยังต้องใส่หน้ากากอนามัยอีกด้วยเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวการ์ตูนทำผิดกฎหมายครับและยังเป็นการช่วยประชาสัมพันธ์ประชาชน ซึ่งหากมาติดต่อราชการที่เทศบาลเมืองลพบุรีต้องไม่ลืมสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับและนี่ก็คือสาระและความสนุกสนานบันเทิงนะครับจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ครับพบกันในช่วงข่าวต่อไปแต่ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาครับสำหรับวันนี้ผมกิติเหล็กชัยและทีมข่าวทุกท่านสวัสดีครับ
ฉันขอเป็นคนหนึ่งคอยมองจากตรงนี้เพื่อที่ฉันจะส่งแรงใจ ที่ฉันมีให้เธอก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอวันใหม่ เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน ขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน